ตั้งแล้วนะ3 2
โอเค 1 2 3
สวัสดีครับนัทครับ
สวัสดีค่ะ แจ็คกี้ค่ะ
เดี๋ยวผมว่าจะพาแจ็คกี้ไปเที่ยวหน่อยนะฮะ
ไม่ใช่เป็นอีกวันที่ผมว่างเหรอ
ไม่ใช่เปลี่ยนละ
วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ผมว่างนะครับ
หลายคลิปแล้ว
วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ผมว่างไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้ว
พาไปขายหรือเปล่า
ใช่
เอ็งจับค่าไม่ได้ค่าไถ่ไม่ได้นะ
ช่วง
บางงานไม่มีตังค์
ใช่ช่วงนี้ช็อต จับไปขายซะเลย
ขายอะไรอ่ะ
ต่อที่ฉันไม่เคยไม่รู้ไม่ควรจะรักทั้งหมดหัวใจ ที่ซ้ำๆเธออยู่ โอ้ใจเออ
โอ๊ย
ว้าว
ข้าวเม็ดยาวๆอ่ะ เขาเรียกว่าข้าวอะไร
ว้าว
อืม เป็นไงบ้างคะนัทอร่อยไหม
อร่อย ไม่เคยกิน ไม่เคยกินข้าวเม็ดยาวๆมา
เป็นยังไงข้าวเม็ดยาว
ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร
ๆคือกินไวมากอ่ะกินจะหมดแล้วแล้วดูของข้าดิ อร่อยไหม
เหมือนโรตีเลย
เขากินแบบว่ามัตตบะใช่ไหมเขาต้องกินกับซอสนี้ แต่ธนัท กินกับซอสฝาเขียวคุณแม่ มันเป็นรสชาติยังไง ก็แบบเหมือนซอสอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ก็รสซอสฝาเขียวอะ
อิ่มแล้วไปไหนต่อ
กลับบ้านนอน
อิ่มแล้วจะพาธนัทไปเดินย่อย
<laughs> หาเรื่องอะไรวะ
<laughs> เรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไป เดินเล่นกัน ขึ้นรถก่อน เรากินเสร็จแล้วใช่ปะเราก็จะอืดคราวนี้ เราก็จะจุกเราก็จะเสียดแน่นแล้วเราก็จะเป็นกรดไหลย้อนมันจะไม่ดีต่อสุขภาพ เราก็จะให้ธนัทพาไปเดิน ช้อปปิ้ง
เล่นนะ
วันนี้ตาส้มมาก
<laughs> ทำไมตามมันเสีย
เฮ้ยวันนี้ตาส้มมากอะ เมื่อเช้าเป็นปะ เฮ้ยมันตาส้มมากอะ
เอ้ยไม่เป็นว่ะหรือกินข้าวเสร็จแล้วตามันส้มขึ้นวะ
เออบ้าบอ เหมือนแบบคนมาซื้อแบบ
คนซื้อกลับบ้าน
ซื้อกลับบ้าน
คือด้านหน้าร้านเขาแบบว่า
น่าจะเป็นแบบพวกโรตีพวกอะไรเงี้ยเพราะเห็นโรตีเขาแบบมีหลายรสชาติมาก
ข้างหน้าเนี่ยเขาขายเป็นเหมือน street food อ่ะ เป็นเหมือนพวก food truck อ่ะขายแบบพวกเบอร์เกอร์
ฟู้ดทรัค
charcoal พวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพวกสเต็กเนื้อพวกมัตตบะอย่างเงี้ยคนก็มาซื้อกลับบ้านง่ายมา take away กลับบ้านได้เหมือนพวก KFC Drive Thru อะไรพวกนั้น
แน่ ว่าไปได้ทั่ว
ได้ทูนะ
ได้ทั่วได้ที่ติโอ้ยอินเตอร์เนาะ
อินเตอร์นะ
แต่ทำหน้าอย่างนั้นน่ะหน้าก็ไม่หล่ออยู่แล้วแล้วทำหน้า
ตลกไงถ้ารู้คนดูชอบ เอ็งมองอะไรว่าเจ้ามนุษย์ ตั้งแล้วนะ3 2
โอเค 1 2 3เมื่อกี้นะคะเราไปคาเฟ่ชื่อคาเฟ่โล
คู่นี้
เป็นคาเฟ่แบบ น่ารักน่ารักน่ารักก็คือแบบเล็กๆเหมือนเขาจะแบบว่าทำอยู่ในบ้านเขาด้วยเนาะ
ใช่เป็นหน้าบ้าน
ตอนแรกเราเข้ามาเรานึก
หาไม่เจอ
เราหาไม่เจอแล้วเราก็นึกว่าแบบเหมือนแมปแบบปักผิดเป็นแบบ
ใช่เป็นบ้านคน
มาผิดบ้านอะไรอย่างเงี้ย
นึกว่าเขาปักมาแบบเจ้าของบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือเขาเป็นบ้านหลังแต่ว่าเขาอะทำเป็นร้านเล็กๆด้านหน้าเป็นร้านตัดผมเล็ก
ร้าน คาเฟ่สไตล์มินิมอลเป็นแบบว่ามีโทนเป็นโทนแบบขาวดำมินิมอล
ๆอืม
ง่ายๆแบบ
เท่ๆหน่อย
ออกแนวแบบว่าวินเทจแล้วก็มีศิลปะแกลเลอรี่ศิลปะเล็กๆเป็นแบบมุมเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็ให้ถ่ายรูป ประมาณนี้ ปีหน้าก็ซื้อให้ตัวเองไง
ฮ่าฮ่า
เข้าใจปะเนี่ย
ไม่เข้าใจหรอกทำเป็นหูทวนลม
นิสัยไม่ดีอ่ะ
มกรากุมภามีนา
แล้วดูมันขับรถ
มีนาเมษา กระดากระดา
อะไรอะไรมันข้ามไปกรกฎา
จำได้แค่นี้
ไอ้ขอหมอลำหน่อยไอ้
เอ้ยอ้าวแต่อีสานได้ป่ะเอาวิ่งนี่เขาพูดว่าอะไร
แลน
แล้วก็วิ่งวิ่งอ่ะ
แลนแลนแลน
แล้วก็วิ่งไวๆอ่ะ
แลนเร็วๆยัง
เอ้ยแล้วเดินล่ะ อย่างอะไร
ยังเยอะ
แล้วเดินไวๆล่ะ
ๆยังเฝ้า
เอ้ยแล้วถ้าเดินไปเข้าที่บ้านหลังนี้แล้วออกบ้านหลังนั้นแล้วออกมาบ้านหลังนี้แล้วออกมาบ้านหลังนั้นล่ะ
ๆพักเถอะเมื่อย
<laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่บ้านกันแล้วนะครับ วันนี้ก็พากี้ไปคาเฟ่มาครับหนึ่งที่บรรจุนะ
ตอนแรกจะพาไปกี่ที่นะ3ใช่ปะ
จะพาไปเยอะ
ถ้าไม่เหลือแค่หนึ่งอะ
เวลามันไม่เบอร์ ใช่
สัญญา
เก็บไว้รอบหน้านะ
สัญญา
ตันยอ
โอเค
แล้วก็
ตอนแรกเราจะไปเกาะเกร็ดใช่ปะ
แต่คนมันเยอะ
คนมันเยอะก็
ไม่ใช่ปิด
กลับ
คนมันเยอะ
คนเยอะ
ไม่มีที่จอดรถเลย
ก็เลยกลับแล้วก็ไปแวะคาเฟ่กัน ขอให้ทุกคน happy happy นะคะ
บ๊ายบาย
bye เจอกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กุ้งกิ้ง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 กุ้ง
ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
กุ้งกิ้งกุ้ง